สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับส้มโตโยต้าเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งรุ่นจะแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับที่จะพาครอบครัวของคุณลูกค้าไปเที่ยวช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับก็คือเจ้า Corolla Cross จี อาร์ คันนี้นั่นเอง แล้วคันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้า ซันรูฟนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายที่มีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระเนี่ยตัวนี้นะครับของเรายังมาพร้อมกับการเปิดเปิดฝาท้ายแบบ Kick Sensor Kick Sensor ใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ และเจ้า Corolla Cross จี อาร์ ของเรานะครับยังมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองครับ และนี่นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะครับเจ้า Corolla Cross จี อาร์ ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่คุณลูกค้าจะได้รับไปเลยกับช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะฮะให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขและก็ประหยัดน้ำมันด้วย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่สามารถตอบโจทย์ยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ถ้าคุณไม่รีบมาซื้อถือว่าคุณพลาด อย่าลืมนะครับฝากติดตามเพจ Toyota Chumphon ของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย